ส่วนกองพลทหารม้าที่หนึ่งโดยกองพันทหารม้าที่สิบสองนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับผู้แทนส่วนราชการภาครัฐและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดแพร่จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวมเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต โดยทำกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดกำจัดวัชพืชเศษกิ่งไม้ใบไม้ในคูคลองในพื้นที่ตำบลแดนชุมพลอำเภอสองจังหวัดแพร่เพื่อเปิดทางไหลของน้ำในลำคลองให้สะดวกรวดเร็วลดผลกระทบไม่ให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่ง ขณะเดียวกันกำลังพลจิตอาสากองพันทหารม้าที่สิบสองยังได้นำถุงยางชีพประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิตมอบแก่ประชาชนผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า